นะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะครับมันมีนะครับหลอดไฟ LED อยู่หลอดหนึ่งนะครับก็คือหลอดนี้ การเสียก็คือมันคือ LED มันขาดคือมันไม่ติดนั่นเอง อันนี้ก็เคยทำคลิปหลอด LED นะครับวิธีการ ซ่อมหลอด LED ก็คือเราก็ใช้วิธีการดัดแปลงนะ ดัดแปลงอันที่หนึ่งก็คือนะครับใช้ LED ตัวของเราธรรมดานี่แหละที่เป็นสีต่างๆนี่แหละเอามาคล่อม เอาละใส่แทนตัวนี้ใส่แทนของเดิมมันเพราะของเดิมมันอะเวลาบัดกรีออกมาแล้วนะครับคือมันจะเสียเลย นะหรือจะเอาตัวของเก่าเนี่ยเอาตัวใหม่เนี่ยเอาตัวแบบนี้นะครับไปเปลี่ยนใส่นี้มันเป็นไปที่ค่อนข้างจะยากคือละ มันใส่ไม่ได้เวลาถอดปุ๊บมันเสียเลย นะครูก็ใช้วิธีการแล้วใช้ LED นะ ต่างๆเนี่ย LED พวกนี้เนี่ยนะเป็น LED พวกนี้ก็มาใส่แทนเลยนะครับนะมันสามารถใช้งานได้ อันนี้ครูก็ใส่เป็นสีต่างๆนะครูเคยทำไว้ทำคลิปไว้ครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ใช้ของเก่าอยู่ นี่คือใช้ไฟ210โวลต์นะ จะผ่านหลอด LED นะครับวันนี้ก็จะผ่านวงจรนะครับ วงจรแล้วครับลดแรงดันไฟนะครับลดแรงดันไฟแล้วก็ให้แรงดันตกคอมให้เท่ากับแรงดัน LED แบบนี้มันเสียอยู่นะวัดแล้วมันเสียอยู่ วิธีการวัดครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับวัดใช้ตั้ง R คูณ1โอห์มนะถ้าเป็น LED แบบประเภทนี้นะครับ R คูณ1โอห์มเราวัดอ่ะมันสว่างไม่สว่างแหละ นี่ครูก็ใช้แทนแล้วแทนแบบนี้นะครับหลอดแบบนี้มันใส่อ่ะมันไม่ได้ เวลาถอดหรือแกะออกมานะของใหม่ถอดแกะออกมาจากบอร์ดอื่นมันจะเสียเลย เป็นไปไม่ได้เราก็ใช้ LED แบบนี้แทน ส่วนนี้อีกแบบหนึ่ง ครั้งที่แล้วก็เคยทำไปแล้วนะครับก็คืออันนี้ตัวนี้ของเสียอยู่เนาะ นะของเสียอยู่นะครับอันนี้ก็ได้แกะมาแล้วนะก็คือเสียแล้วมันก็ทิ้งแล้วนะทิ้งแล้วก็คือละ เป็น LED เห็นไหม 2ใช้ไฟตั้งแต่220โวลต์ถึง240โวลต์นะครับ3วัตต์ นะนี่คือครูใส่มาแล้วนะครับนะครูแปลงมาแล้วนะครับ ครูไม่ได้ใช้นะ LED ที่มันใช้งานได้อยู่มันอยู่3ตัว ที่เหลืออีก3ตัวมันเสียอยู่นะครับครูก็นะครับ นะ ทีแรกก็จะใช้แบบนี้นะครับใช้ LED ตัวนี้นะ LED ตัวนี้คอมเลย LED ธรรมดาของเรานี่แหละนะ LED สีนะคอมเลยมันก็ทำงานปกติแต่นี่ไม่เอา นะเปลี่ยนดีกว่าก็คือแล้วนะไหนๆมันเสียแล้วแล้วก็แกะมาแล้วนะครับก็คือแล้วครูไม่ได้ใช้หลอด LED ละครูจะใช้ตัวต้านทานนะครับ ค่าประมาณสัก10 โอห์มเนี่ย นะคอมเลยนะครับนะคอมแทนหลอด LED ไปเลย นะเพื่อให้แรงดันตกคอมนะมันมีแรงดันตกคอมมันเท่ากับ LED นะตัวนี้คือ3ตัวนี้มันใช้ได้อยู่นะก็คือละใส่ไปปุ๊บก็ใช้งานได้เดี๋ยวจะทดลองให้ดูเนาะ นะเราจะวัดให้ดูด้วยว่านะหลอด LED เสียเป็นแบบไหน เวลาใส่คอมมาแล้วนะครับนะละตัวต้านทานเนี่ยไม่มีขั้วใช่ไหมครับนะใส่สลับกันได้แต่ถ้าเป็นนะครับเราใส่ หลอด LED แทนไปเนี่ยเราต้องใส่ถูกนะครับขาอโนดขาโทด นะสลับกันไม่ได้ นี่ครูใช้ได้2แบบนะครับนี่อีกแบบหนึ่งใช้ LED คอมอีกแบบหนึ่งใช้ละตัวต้านทาน คร่อมเข้าไปเลยมันก็ใช้งานได้3หลอดนะส่วนนี้ใช้งานได้ทุกหลอดนะแต่ความสว่างก็จะแตกต่างกันไป นะเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะครับ ส่วนไอ้หลอดตัวนี้นะครับเป็นหลอด LED เหมือนกันแต่เป็นหลอดไฟ LED 12 โวลต์นะครับนะใส่2โวลต์ไม่ได้นะ เสียเลยนะครับเพราะมันออกแบบมานะฮะให้ใช้ไฟ 12 โวลต์ แบบนี้ก็คือแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับมันใช้งานได้อยู่ นี่ก็คือละ LED ปกติของมันเลย นะใช้งานได้ ตอนนี้นะครับในกรณีที่เป็นนะฮะหลอด LED นะครับมันขาดหรืออย่างนี้เนี่ย ขาดนะครับเวลาจะเปลี่ยนเนี่ย เรารู้ว่าสมมติขาด2หลอดแล้ววัดขาด2หลอดเนี่ยเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องหา LED แบบนี้เนี่ย มาใส่แทนได้แต่ต้องใส่ทุกขั้วนะครับอาโนดคาโทดนะ แต่ถ้าใช้ตัวต้านทานแล้วแต่ความสะดวกของคนนะแล้วแต่ความสะดวกของใครนะครับ เราใช้ตัวต้านทานแหละประมาณสัก10 โอห์มพอ10 โอห์มไม่เกินแล้วครับไม่เกิน20 โอห์ม ไม่เกิน20 โอห์ม10 โอห์ม8 โอห์มนี่ก็ได้ นะ8 โอห์ม10 โอห์มนะฮะไม่เกิน20 โอห์มนะใส่ไปนะครับคร่อมไปเลย ตอนนี้เราจะมาลองดูนะนี่ก็คือแล้วครับ นี่นะฮะ ใส่ ตอนนี้ก็คือแล้วนะมันเสียอยู่ใช่ไหมฮะเสียอยู่ก็ทำไปแล้วนะก็คลิปก่อนหน้านั้นละกูซ่อมไปแล้ว ใส่หลอด LED แทนเข้าไปเลย นะแล้วก็นะเสียบปลั๊กปุ๊บ ก็สว่างเห็นไหม เนี่ย LED ก็สว่างทุกหลอด นะแต่จะความชัดเจนก็จะแตกต่างกันไป นะนี่ก็คือละแทน นะ นี่ นะฮะส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ ใส่ตัวต้านทานเนี่ย ตัวต้านทานคร่อมเข้าไปเลย คร่อมเข้าไปเลยปุ๊บ ความสว่างก็จะละลดน้อยลงหน่อยลดน้อยลงไปเพราะอะไรเราใช้ LED แค่ละ3ดวงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะของมันเสียอยู่แล้วนี่ ได้มาฟรีนี่ ใช่ไหม เอานะครับแต่กูเสียบปลั๊กนะปุ๊บเนี่ย ก็ใช้งานได้นะครับนะความสว่างก็จะลดลงหน่อยหนึ่ง นี่ไง คอมไปไง เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับนะ หลักการวัดอันนี้12 โวลต์12 โวลต์เนี่ย นี่ไฟมันใช้ไฟแล้วครับ มันใช้ไฟ210 โวลต์เสียบเอาใช่ไหม210 โวลต์เสียบเอานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกูจะลองให้ดูนะครับกูจะใช้แบตเตอรี่เนี่ยบางคนก็ไม่รู้นะไฟ LED 12 โวลต์นะ เอาไปใส่นะครับ เอาไปใส่ขั้ว200 โวลต์ปุ้งเลยนะครับช็อตเลยนะไม่ได้นะต้องดูดีๆนะว่าเป็น LED นะครับ กี่โวลต์นะทีนี้เวลาใส่ขั้วแต่ LED ประเภทนี้นะครับใส่ขั้วเนี่ยคือละมันต้องให้ถูกขั้วนะบวกลบเนี่ยถูกให้ถูกขั้ว นะทุกขั้วเดี๋ยวก็ชาร์จแบตเตอรี่มาแล้วคอมตัวนี้นะครับบวกลบแต่ใส่กลับกันว่ากลับได้ไหมก็จะมีละมันจะมีวงจรกลับอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ก็คือใส่สุดขั้วดีกว่า นะเดี๋ยวจะมาลองดูครับกูจะใช้แบตเตอรี่คีบนี่นะ คีบปลั๊กตัวนี้นะครับ คืออย่าไปเสียบปลั๊กถ้าไปเสียบ200โวลต์เนี่ยไปเลยนะครับไม่ได้นะ เดี๋ยวมาลองใช้นะลองดูนะครับ ตอนนี้นะครับนักศึกษาครูก็ได้แล้วครับเอาแบตเตอรี่มาแล้วนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่หุ่นยนต์เก่าๆนะครับที่ ยังมาพอมีไฟอยู่นะครับ12โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็คือละครูก็ใส่ปลั๊กคีบนะครับคีบเลยนะครับบวกลบนี่นะ บวกลบนี่นะฮะ อันนี้นะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับนะปลั๊กตัวนี้เนี่ยนะ ธรรมดาไม่ใช่ปลั๊ก2เสียบ210โวลต์ใช่ไหมล่ะแต่ LED นี้มันใช้12โวลต์ครูจะทดลองให้ดูนะครับนะ LED 12โวลต์นะครับเราใส่210โวลต์ไม่ได้ต้องใช้12โวลต์แล้วก็จะมาละ คอมนะครับก็คือละเอามาละ บวกลบเลยนะครับคอมไปเลยนะครับทำงานไหมนี่ทำงานใช่ไหมครับเนี่ยสว่างอยู่ใช่ไหม สว่างอยู่นะฮะทำงาน คุมไว้ดีกว่า ทำงานปุ๊บนะแล้วก็สลับขั้ว สลับขั้วอยู่งี้ใช่ไหมกี้อยู่งี้ใช่ป่ะ สลับขั้ว สลับขั้วนี้มาบ้างนะกลับทางให้มันไง มันก็ไม่ติด เพราะมันใช้ LED แล้วครับ12โวลต์ LED 12โวลต์ บางคนไม่รู้นะครับโอ้เห็นมันเป็นเขี้ยวเหมือนกันเนี่ยก็ใส่เข้าไปเลย ไม่ได้นะครับไม่ได้เราต้องดูก่อนว่าเป็น LED ประเภทไหน210โวลต์หรือ210โวลต์หรือ12โวลต์เนี่ยนะครับหรือ24โวลต์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้210โวลต์ ใส่กลับขั้ว ท่านี้นะครับนี่นะฮะปึ๊บเข้าไป นี่นะฮะบวกลบนะจากแบตเตอรี่ ตอนนี้เรามาดูสินะครูจะใส่ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนมาเนี่ยทำงานไหมล่ะ นะ ต้องทดลองเลยนะครับทำงานไหม ไม่ทำว่านะเพราะว่านะครับมันอะไรครับ มันเป็นอะไรครับใช้ไฟ210โวลต์มันจะมีละวงจร วงจรไอ้นั่นอยู่นะครับ เป็นวงจรไอ้ switching อยู่นะครับภายในนี้นะก็จะเป็นวงจร switching อยู่ก็มีไดโอดอยู่ ครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นไดโอดเห็นไหมนะครับเนี่ย เป็นไดโอดแล้วมีตัวต้านทานอยู่ แล้วก็คือ drop แรงดันไฟให้ละเรียงเท่ากับ LED ในที่นี้นะตอนนี้เราก็จะมาวัดดูนะ ตอนเรามาวัดดูนะครับนะ LED อ่ะ LED ที่มันนะใช้งานได้เราจะรู้ไงว่าตัวไหนดีตัวไหนเสีย เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับใช้มิเตอร์นะครับมิเตอร์ นะวัด LED ต้องใต้มิเตอร์นะครับ R นะครับตั้ง R คูณ1โอห์มนะ ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ตอนนี้ เราก็มาดูนะครับ วัดตัวที่มันดีนะ ลดคาโทดนะก็คือจะสว่างข้างไม่สว่างข้างหนึ่ง ใช้ได้เห็นไหมนะเนี่ย นี่นะฮะเวลาวัดอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ วัดอย่างนี้เลย ตัวไหนที่มันไม่ติดก็เสียนะฮะนี่ก็คืออะไรตัวนี้เราไม่ต้องไปวัดแล้วเพราะละเราแปลงเอาใช่ไหม นี่นะครับใช้มิด เดี๋ยวต้องดูตัวที่มันเสียนะอันนี้ก็คือละใช้ได้ LED ใช้ได้เวลาวัดก็คือละเราก็วัดตามนี้เลยนะฮะ เราจะซ่อมนะครับเราจะซ่อมปุ๊บ LED ตัวไหนมันเสียปุ๊บเราก็ เราไม่ใช้ วัดอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆ วัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ตัวไหนมันเสียตัวไหนมันถึงจะเสียปุ๊บเราก็ใช้ละ LED นี้ก็ได้ หรือก็มี LED ก็ใช้ตัวทานนี่ก็ได้ นั่นได้ ดัดแปลงได้ เดี๋ยวไปดูตัวที่มันเสียเนาะ เรามาดูนะครับบอร์ดนี้นะครับ ไอ้บอร์ดนี้นะครับนะ LED มันเสียเยอะนะครับซ่อมไม่คุ้มนะมันดีแค่2ตัวเองเนี่ย มีตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ ที่ทำจุด mark ไว้ตัวนี้กับตัวนี้ดี2ตัวเองนอกนั้นเสียหมดเลย เราจะมาใส่แทน R เงี้ยมันคุ้มกันไหมล่ะนะก็คือมันไม่คุ้มอ่ะ อย่างนี้มันเสีย3ตัวใช่ไหมครับดี3ตัวเงี้ยเอาอย่างพอคุ้มไว้แต่อย่างนี้นะครับมันไม่คุ้มอ่ะ ก็เลยไม่เปลี่ยนนะฮะเราต้องดูความคุ้มด้วยนะครับบางทีก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปมันคุ้มกันหรือเปล่า อย่างนี้นะครับมันดีมันดีพอได้นะครับเปลี่ยนไป อยู่ที่การว่าเรานะฮะเรา ว่างหรือเปล่าหรือเราถนัดหรือเปล่าบางทีมันเปลี่ยนไปก็ไม่คุ้มตัวนี้นะครับจะวัดให้ดูนะทาง R คูณ1นะครับ2ตัวนี้คือดี สองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้กับตรงตัวนี้นะฮะมันดีอยู่นะ ปึ๊บเนี่ยฮะ ขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ นี่นะฮะแต่พวกนี้เนี่ยใช้ไม่ได้เลย มันช็อตบางมันขาดบางเนี้ยมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันเปลี่ยนแล้วมันไม่คุ้ม เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า เปลี่ยนไปมันคุ้มกันเปล่าไม่ใช่ว่าสักจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้ นะ อย่างนี้นะช็อตมั่งมันขาดมั่งอ่ะเนี่ยมันไม่ขึ้น LED ไม่สว่างอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะเสียในตัวก็ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้ดีนี่ เสีย2ตัวเนี่ยนะเสียหมดเลยเนี่ย ก็เลยไม่ทำ นะก็เก็บไว้นะไว้สอนเด็ก อย่างนี้อย่างนี้ก็เถอะนะ อย่างนี้ก็เสียหลายตัวเหมือนกันนะเสียหลายตัวเหมือนกันแต่ครูก็ทำเพราะว่าอะไรฮะมันก็ เอาให้เด็กดูนะมันได้หลากหลายไง อย่างนี้นะเสีย3ตัว ก็3ตัวครึ่งๆเอาไว้ตรงไหนๆก็ได้ฟรีมาเนี่ยนะครับ นะเวลาแกะมันก็จะข้างๆชนะนะ แล้วก็ต้อง นะมันจะต้อง ออกแรงหน่อยนึง แต่ถ้าติดปุ๊บแล้วเอากาวโบ๊ะเลยเนี่ย นะก็ใช้งานได้ละ ไปใช้ได้อีกทีหนึ่ง มันเสียอีกมันขาดก็ทิ้งไปเลยนะ ตัวนี้ก็คือเนี่ยนะฮะ2โวลต์เนี่ย ก็ใช้ได้ความสว่างก็โอเคนะครับ3วัตต์ ใช่ไหมเขียนว่า3วัตต์ใช่ไหม3วัตต์ครึ่งหนึ่งอันนี้เราติดเหลือครึ่งหนึ่งก็ละเหลือแค่ละ 1.5 วัตต์ ก็ยังโอเคยังได้ นี่ไง นะครับสงสัยโดนอะไรมันนะครับที่ใช้งานได้อยู่ ติดตามแล้วไม่ต้องสว่างมากเนี่ย นะอันนี้ นะ หรืออย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ย เนี่ยใช้ได้ไปสอนเด็กได้ นักศึกษาครับนะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ วิธีการนะครับ ดัดแปลงหรือการซ่อม นะหลอดไฟ LED นะ